มีการโอนโอนไปแล้วตอนนี้ใช้เงินไหนใช้เงินอบจหรือเปล่าที่โอนไปแล้ว
อันนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือของกระทรวง
ข้อมูลเพื่อกันเนื้อกันตัวนิดหนึ่งเราอยากช่วยแต่คนสอบเนี่ยมันบอกว่าช่วยทำไมถึงช่วย แล้วระวังนิดนะท่านรู้ได้ไงว่าตายยังถามมันกันแล้วอะ
พอทางทางท่านโยธาไปดูร่วมกับทางช่างท้องถิ่นแล้วบอกว่าโอ้ไม่มีผลโครงสร้างหรอกก็ซ่อมแค่ตรงนั้นนะครับไม่ใช่ร้าวนิดเดียวจะขอทุบทั้งหลังเปรียบเชิงลึกของทางสาธารณสุขแต่ผมเชื่อว่ารพสตนี้ก็คงต้องขอไปไปยังของกระทรวงสาธารณสุขแค่เสนอมาว่าเกิดความเสียหายจริงไหมจริงเพราะมีประกาศภัยนะครับโดยงบประมาณในวงเงินเท่าไหร่ก็โดย
ในบ่อห้าบ่อของหมู่ที่สี่ทั้งหมดที่เป็นบ่อบาดาล แห้งพร้อมกันหมดห้าบ่อ
ครับแยกเป็นตำบลคลองขนานหกครัวเรือนคลองขะเม่าหกสิบสองครัวเรือน ปากาไสยี่สิบเจ็ดครัว
ได้สำรวจความถูกต้องเมื่อวานก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและตำบลคลองขะเม่าก็ในพื้นที่จุด
มี สี่หลังนะครับ ก็มีหมู่สี่หนึ่งแล้วก็มีหมู่หกสองแล้วก็มี
แต่ละหลังว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วน ไม่ไม่มีตกค้างแล้วนะครับ
หมู่ที่หนึ่งบ้านควรครับแล้วก็หมู่ที่สี่บ้านควรอยู่ครับ ก็คือมี
มีข้อจำกัด เราตอบว่าเราไม่ผิดเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ให้เรา ไปเรื่อยๆตัวเองหาจนกว่า อยู่ที่ทำแล้วเนี่ยมันจริงจะอยู่ในเกณฑ์ ที่จะเป็น
ตอนนี้ของอำเภอเมืองสองแห่งนะครับที่ดินกับทางโรงพยาบาลกระบวนการก็คล้ายๆกัน
ของ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและผู้แทนของโยธาธิการจังหวัดกระบี่
แต่ถ้าไม่ช่วยเลยมันก็ใจจิตใจดำประเด็นก็คือถ้ามันอยู่ในหลักเกณฑ์มันมี
ทางท่านนายก นะครับ ขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันครับขออนุญาตเนื่องจาก
ทั้งหมดเขาบอกว่าแผ่นดินไหว มัน หลังคาทั้งหมดเนี่ยมันมันสั่นเหมือนถ้าคนตามบ้านเขาบอกว่า